ช่อนข้าหลวงสุราษฎร์ 2,000 บาทนะฮะ ตอนนี้มาอยู่หน้าร้านพี่บอยนะครับ พี่บอยร้านปลาแปลก เป็นปลาแม่น้ำมัดถุงเต็มเลยนะ ช่อนพนา350ช่อนเลดเอเชียติก้าเหรอ950 บาท ตัวนี้ลายสวยเนาะแล้วก็มีเหมือนมุกโปยๆนะครับเป็นสีเงินเป็นจุดๆ ช่อน เอ็นดู650โอ้ยตัวเล็กมากเลย โอ้ตัวนี้ก็มีลายที่ตัวเต็มเลยนะฮะโอ้แต่ตัวเล็กมาก นิ้วกว่า2 นิ้วเองมั้งเนี่ย มังกรเงินเริ่มต้น250นะครับสำหรับอาทิตย์นี้หน้าร้านพี่บอยนะฮะ ขนาดตัว4 นิ้วบวกแล้วแหละ4 นิ้วกว่าเข้า5 นิ้วมั้งเนี่ยเพราะลำตัวเขาก็ค่อนข้างยาวนะครับ4 นิ้ว4 นิ้วกว่า250 บาทนะเริ่มต้น อุ้ยเผลอๆ5 นิ้วมั้งนี่ถ้าดูจากตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้1,500ปลาคาร์ฟจักรพรรดิทรงสั้นนะครับ โอ้ลายคู่900สีดีจังเลย เข้ามาถึงร้านพี่โรจน์แล้วนะฮะ วันนี้มองไปเห็นมี ไฮแบ็ก1,800กับ green arowana มังกรเขียว1,600นะฮะ มี high black มี2เกรดนี่1,800น่าจะไม่มีใบ cer นะขนาดปลาประมาณ5 นิ้วถึง6 นิ้วนะครับ ส่วน high black มีใบ cer นี้ประมาณ8 นิ้วได้นะ8-9 นิ้ว แล้วก็มังกรเขียวโอ้เขียวชัดอยู่นะ เขียวชัดมากเลย1,600ขนาดตัวปลาสัก 5-6 นิ้วเหมือนกันนะฮะ เข้าไปไม่ได้อะติดปลาเต็มเลย แล้วมีตรงนี้นี่ high black high black high black โอ้ high black 1,800เต็มเลย อยากยกเขียวให้ดูสักตัวนะ high black โอ้ high black เยอะมากเลย น่าจะเข้าใหม่ อ๋อนี่ไงมังกรเขียว 1,600เดี๋ยวผมยกให้ดูนะ สมบูรณ์นะครับ ขนาดตัวปลาเท่าที่ผมสันนิษฐาน1 2 3 4 5 6นั่นแหละประมาณ6นิ้ว โดยประมาณนะประมาณ6นิ้ว เผื่อท่านได้สนใจนะครับมังกรเขียวมันจะมีมาเป็นล็อตนะฮะไม่ได้มีตลอดนะมังกรเขียวมังกรทองอ่อนอะไรพวกเนี้ย จะนำเข้ามาทีเป็นชุดๆไปเนาะ ไม่ได้มีของตลอด วันนี้ปลาแม่น้ำ เสือพ่นน้ำไซส์8ตัวไซส์6ตัว red tail ไซส์เล็ก3นิ้วนะฮะช่วงนี้ ไม่เล็กมากเท่าไหร่ละ Shovelnose มันคล้ายๆ tiger Shovelnose เหมือนเป็น red tail ผสม tiger หรือเปล่า กาดำโอ้ยถุงนี้น่าจะเป็นไซส์25นิ้วไหมเนี่ย ประมาณปลาน่าจะอยู่ประมาณสัก20นิ้วได้นะครับ ตัวใหญ่มากเลย ยี่สก ปลาทองสิง ปลาหมอสีร้านนี้ค่อนข้างเด่นเลยนะฮะเดินมาแต่ไกลสะดุดตาเลย380ปลาลอกออกขาวนะครับ GB ตัวนี้แต่สวย ทรงสวยอะ่ะ สีก็โอเคนะดูแปลกๆดีนะครับแดงๆขาวๆเหลืองๆสลับกันทั้งตัวเลย ตัวนี้ก็หัวเบิ่มเลย ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย400 บาท หัวเป็นลูกเลย อ๋อหน้าถุงเขียน GB นี่ เขาลอกแล้วเหรออ๋อใช่ใต้คางใต้ท้องลอกแล้ว อินฟิเนตสั้น 3,500 กี่นิ้วได้นะตัวนี้ตัวสั้นตัวนี้4 นิ้วโดยประมาณนะครับ4 นิ้วกว่า ครับผมพี่เขาบอกชมด้านในได้โอ้ super high black สีดีมาก4 นิ้วเข้า5 นิ้วนะฮะ super high black ตัว 2,900 หรือ 2,000 น่าจะเป็น 2,900 นะฮะ super high black 1 2 3 4 4 นิ้วโดยประมาณนะครับ หรืออาจจะ4 นิ้วหน่อยๆนะสีค่อนข้างดีเลยนะ super high black แต่ละตัว ราคา 2,900 นะฮะ ใช่น่าจะเป็น 2,900 มีใบ cer ครบหมดนะปลาแบบนี้จะมีนี่รหัสใบ cer 1644 นะฮะโดยประมาณนะฮะจะมี ฝังชิปพร้อมใบ cer ให้หมดนะ ด้านในเป็นมังกรเผือก800น่าจะไซส์ 5-6 นิ้วโดยประมาณ ปลาหมอสีหัวค่อนข้างดีเลยนะโอ้ตัวนี้ตัวมุก ราคาเท่าไหร่ตัวนี้380 บาทนะฮะ พี่เขาคัดหัวเป็นลูกทั้งนั้นเลย อากาศเย็นไม่มีผล <laughs> หัวยังดีอยู่ทุกตัว ตัวนี้ก็ดูหัว300ตัวนี้ ส่วนใหญ่เป็นปลาแดงนะฮะปลาแดงเยอะ 1,200เปคูเผือกสั้นหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ใช่นะครับเขียนไว้ว่าสั้นนะฮะ ขนาดตัวปลาโดยประมาณผมขอกะโดยประมาณก่อนนะ1 2 3 4 5 6 6 ถึง 7 นิ้วนะฮะแต่ว่าเป็นทรงสั้นนะ สีเผือกทรงสั้น ราคาก็เพื่อความชัวร์หมุนให้ดูเลย เปคูสั้น 1,200 บาทนะครับ ตาแดง280ก็หัวใหญ่นะดูปลาหมอสีตัวนั้นทรง flower horn แดงนะฮะ ส่วนด้านนี้ Golden RTC 5,800 Red Tail ทอง ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> Red Tail ทองใช่ไหม เขาเขียนว่า Golden นะ หรือเราเรียกกัน Red Tail เผือกหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ 5,800 ขนาดตัวปลาประมาณ10 นิ้วนะ สีแบบ สีสว่างเลยนะ เทียบกับ Alligator ตัวเนี้ย 7,800 Marble Alligator Marble Alligator อ๋อ เป็นลายด่าง ลายด่างตามหลังนะฮะ ด่างหลังเต็มเลย โอ้โห 7,800 Marble ฟลอริดา 9,500 ลายด่างหลังเหมือนกันนะครับฟลอริดาคือปากแหลมนะ alligator นี่ก็คือจะปากทู่เนี่ยปากทู่แบน ความต่างนะครับแล้วก็ฟลอริดาจะตัวไม่ใหญ่นะ ตัวน่าจะได้ประมาณสัก30 เซนนะฮะน่าจะนะ แต่ถ้า alligator นี่ใหญ่เป็นเมตรเลย hybrid M 1,400 hybrid F 1,500หมอสีด้านนี้ก็สวยนะ300ทรงสั้น ส่วนใหญ่เป็นปลาแดงนะฮะวันนี้